สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมนาย Shorty Bluejova นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้มา cast เกมนะ คลิปนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเกมนะฮะที่น่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ Geeeks Play นะครับ Geeeks Play Geek เนี่ยก็ถามว่าแปลว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่คือถ้าเป็นในวงการโปรแกรมเมอร์เนี่ย Geek หมายความว่าเป็นคนที่แบบเก่งมาก สามารถสร้างอัลกอริทึมหรือว่าอะไรใหม่ๆได้โดยที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้นะฮะ จะเรียกว่าอัจฉริยะในวงการโปรแกรมเมอร์ก็ได้นะครับ เขาก็จะเรียกสั้นๆว่า Geeks นะฮะนั่นเอง โอเคนะฮะก็สำหรับตัวแอปนี้นะจะเกี่ยวข้องกับเกมยังไง คืออย่างนี้ครับ คือเกมนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับว่าเป็น แอปที่คอยบอกข่าวสารของเกมว่า ช่วงนี้มีเกมอะไรมาใหม่บ้าง แล้วมีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆของเกมนั้นบ้างนะครับ อย่างเช่นแบบ มี gift code มีของรางวัล มีโปรโมชั่นนู่นนั่นนี่นะฮะ ก็จะมีอยู่ที่แอปนี้ แอปนี้ก็จะสามารถที่จะ มาเอาโค้ดของขวัญฟรีๆได้นะครับพอเข้าใจไหม คือเป็นแอปที่แบบคอยโฆษณาเกี่ยวกับเกมที่มาใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาขอโค้ดเพื่อที่จะเอาไปใช้ในเกมได้นั่นเองนะเพราะนั้นก็ในตัว Geeeks Play เนี่ยจะมีสอนหมดเลยทุกอย่างว่าทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตาของโปรแกรมกันเลยดีกว่า เพราะว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นอยู่แล้วนะฮะอ้าวลองเล่นกันเลยนะอ้าวยังไม่ได้ install ให้โทษที <laughs> install ก่อนนะผมก็เปิดแล้วลืม install นะก็ install ใน BlueStack ได้นะครับ ใน Andy ก็ทำได้ แนะนำว่าให้ใช้ในมือถือนะจะดีที่สุดนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวรอผม install ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในตัวโปรแกรมเลยว่าเป็นไงนะฮะ
เอาละครับ เมื่อเข้ามาสู่ตัวโปรแกรมนะ จะเป็นแนวตั้งนะฮะ นี่ก็จะเจอเหมือนกับเป็น tutorial นะ สอนว่าเกมไม่ใช่เกม <laughs> สอนว่าตัว แอปนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ก็ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วง beta test อยู่นะฮะ ก็คือยังเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นั่นเอง เพราะนั้นเกมอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ติดต่อให้ผมลอง ให้ผมมาช่วยประชาสัมพันธ์นั่นเองนะฮะ โอเคก็ลองเล่นกันเลยนะ Geeeks Play แหล่งรวบรวมข่าวสารของวงการเกม และแจกฟรีไอเทมสำหรับเกมมือถือนะฮะนี่ตามคอนเซปต์เลย อ่ะก็อันนี้ก็เลื่อนไปนะฮะดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาก็บอกว่าสามารถนับ gift code จากในแอปได้นะเพิ่งผมได้พูดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นการสอนนั่นเองว่าเราอยากจะเอาเกมไหนเนี่ยเราก็แค่กดเข้าไปในเกมนั้นนะฮะแล้วก็มี get gift code นั่นเอง อ่ะเฮ้ยเลื่อนไปสิ แล้วก็ บางทีเนี่ยอ๋อเขาจะมีส่วนของเกมที่กำลังจะออกด้วยเพราะนั้นเราสามารถที่จะเหมือนกับลง เขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆกับเกมญี่ปุ่นทั่วไปที่เราจะต้องทำการ pre-register ก่อนนะเราก็สามารถทำผ่านแอปนี้ได้นะครับ แล้วเมื่อเกมนั้นมาถึงเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้กับเครื่องของเราในโทรศัพท์ของเราเลยว่าเกมนี้มาแล้วนะฮะอาจจะได้รับรางวัลได้รับของกันไปเห็นไหมเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเลยคือล็อกอินผ่าน Facebook นะฮะก็ล็อกอินเลยนะฮะใครที่ ล็อกอิน Facebook อยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหาเลยเนาะเดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บนึงนะฮะไม่อยากให้ท่านผู้ชมมาแฮ็ก Facebook ผมนะครับ <laughs> ขอเวลาใส่แป๊บนึง เอาละครับ เมื่อล็อกอินแล้วนะ มันก็จะให้เรา กดโอเคนะครับ เพื่อตกลงว่าจะ sync กับทาง Geeeks Play นะฮะไอ้นี่ก็คือจะเป็น interface ของเกมนี้นะ เกมที่เราจะมาใหม่นะฮะ ก็จะมี Dragon Age Norse Chronicle นะฮะ แล้วก็ Masoku Monster Party คืออย่างไอ้ Norse Chronicle เนี่ย ผมเคย cast ไว้ด้วยมั้งจำไม่ได้แล้วนานมากเป็นเกมญี่ปุ่นนะฮะอันเกมญี่ปุ่น อันนี้น่าจะเป็นเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยไม่ก็ภาษาอังกฤษแล้วนะครับ นี่คือ pre-launch นะฮะ ที่แปลว่าเกมที่กำลังจะมาใหม่นั่นเอง นะครับแล้วก็มี ranking เลยนะ อันดับประจำสัปดาห์กับแอปใหม่นะฮะไอที่ launch มาแล้วนะครับ นี่ก็จะมีอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ มีทั้งหมด 6 เกมนะครับ ก็สมมุติว่า เราต้องการที่อยากได้โค้ดเกมนี้นะ โดดเลย e เอ้ย d อนะฮะ เกือบจะพูดผิดอีกแล้ว <laughs> เนี่ยพอเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะมีเนี่ยบอกนะว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง คล้ายๆใน Google Play เลยนะครับ ก็จะมีบอก แล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้ครับ กดรับ gift code นะ redeem code ได้ กดปั๊บนี่นะเขาก็จะมี item code นะนี่ ก็สามารถที่จะกดคัดลอกนะครับ เก็บ item code ตัวเนี้ย แล้วไปใช้ได้ ในเกมได้เลยนะครับ ซึ่ง ถามว่าในเกมไปรับที่ตรงไหน อันนี้ก็ เกมส่วนใหญ่อยู่ที่เมนูนะครับ ก็เข้าไปดูมันจะมีพวกแบบว่า serial code redeem code รับโค้ดรับ item code อะไรพวกเนี้ยชื่อประมาณนี้นะฮะ ก็เอาโค้ดตัวนี้ไปใส่ก็จะได้รับของรางวัลตามแต่โปรโมชั่นมันตามแต่โปรโมชั่นของแต่ละเกมนะครับ สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์มาให้ด้วยนะเห็นไหมสุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆ เพราะนั้นเกมนี้ไม่ให้แอปนี้เนี่ยมีแต่ได้ก็ได้นะครับ มีแต่ได้ก็ได้นะก็นอกจากที่จะได้ item code แล้วเนี่ยยังแจ้งข่าวสารเกมมาใหม่ที่น่าสนใจด้วยเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้นะครับเนี่ยสมมติผมจะรอเกมนี้มาเนี่ย Dragon Age เนี่ยผมก็ลงทะเบียนรอได้เลย นะแล้วเมื่อเกมเปิดเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์เลย แล้วก็ได้ของรางวัลเหมือนตอนที่เราเล่นเกมญี่ปุ่นเลยนะที่เรา pre-register ไว้ เป็นไงบ้างครับเกมเอาไม่เกมพูดผิดอีกแล้วเป็นไงบ้างครับกับตัวแอปพลิเคชัน Geeeks Play จะเห็นได้ว่า มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแอปที่ทำมาเพื่อสังคมเลยก็ว่าได้นะ แจกนู่นแจกนี่นะ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงของ test อยู่เพราะนั้นเกมอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้บริการที่แท้จริงนะฮะถ้าเปิดบริการที่แท้จริงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบกันใหม่นะว่าเมื่อไหร่นะครับ ก็โอเคนะก็ส่วนตัวก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกเมนูนะสามารถที่จะมาติดตั้งค่านู่นหน้านี่ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ Geeeks Play นะอย่าลืมนะฮะถ้าเกิดใครสนใจนะอยากจะได้รับของฟรีๆนะครับสนุกสนุกมันๆเนี่ยก็ แล้วก็อยากติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งคุ้ยหาใน Google Play นะ ก็สามารถที่จะมาใช้ Geeeks Play ได้นะ Geeeks Play เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเน้นเกมญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ เกมญี่ปุ่นนะเพราะนั้นเกมอื่นๆ ภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็คิดว่าคงจะน่ามีเหมือนกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นาย Shorty ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรนะ โปรดติดตามกันต่อไปครับ ขอให้โชคดีครับ